โอเค สวัสดีครับ วันนี้ดาวโจนส์เนาะ เมื่อวานผิดแต้มดึง 916 ขอโทษนะครับ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจนะ วันนี้นะครับพิมพ์ให้เด่นเป็น อะไรเดีย ตัวนี้แล้วกันเนาะ 6 เนาะ 6 กัน 7 นะครับ 6 กัน 7 นะ เน้นบนนะครับ เหมือนเดิม เน้นบนกันล่างนะ นะครับ ตัวเจาะของพิมพ์เนี่ยเป็น 61 62 63 นะครับ การ 66 นะครับ ตัวการพิมพ์ไม่เจาะให้นะครับ เจาะกันเองนะครับ มีตัวอะไรบ้างนะ 916 ใช่ไหมเมื่อวาน ขอใส่ตัวนี้ไปด้วย 60 64 นะครับ บนนะ เน้นบนกันล่างนะครับ วินเลย เป็น 610 นะครับ 620 630 640 ขอใส่ 65 ไปด้วย 650 นะครับ แล้วก็ 6 1 6 1 4 6 1 4 สวยจัง 6 1 4 6 1 6 2 4 ระวัง 6 4 4 นะครับ 6 3 4 6 4 4 ไปแล้วเนาะ 1 2 3 4 6 5 4 6 5 4 นะครับ ตัวเจาะเนาะ อันนี้2ตัว อันนี้3ตัวนะครับ เนาะ น่าจะได้แล้วล่ะ อันเนี้ย เดี๋ยวพิมพ์เอา ทิ้ง เลขไหลนะครับ เลขไหลบนของทุกวันเลยอ่ะ ที่พิมพ์ทำไว้อ่ะครับ ทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าใครอยากดูอยากก๊อปไปก็ก๊อปใต้คลิปใต้ลิงก์ได้เลยนะ เลขมันจะมีตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ ที่มันเข้ามาแล้วนะ8369นะครับบนนะ เอาเฉพาะบนนะพิมพ์เช็คเข้าบนนะครับ8369บนดูมันเข้าดิ กี่วันอะจนปัจจุบันวันนี้วันที่ 13/05 มันหลุดไปรอบเดียวเองนะกี่วันเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17วันแล้วอะ แต่เป็นเฉพาะบนนะเดี๋ยวพิมพ์เขียนให้คือ บนอย่างเดียวนะคิดแต่บนอย่างเดียวนะ ครับเดี๋ยวพิมพ์เอาเผื่อพี่ๆคนไหนอยากได้เอาไปเจาะรวมกับเด่นกับอาจารย์ท่านอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพิมพ์ทิ้งสถิติอันนี้ให้ที่ใต้ลิปนะ ใต้คลิปนะครับลิ้นพันกันไปหมดดาวโจนส์นะของดาวโจนส์นะ โอเคขอให้โชคดีครับ นี่อ่ะ โอเคขอให้โชคดีครับบ๊ายบาย